ตอนนี้เวลาตี 5นิดๆนะครับ เดี๋ยว ก็จะขึ้นไปยัง หินสามวาฬนะครับ ก็ต้องมาลงทะเบียนตรงจุดลงทะเบียนก่อน ตรงนี้คือจุดลงทะเบียนนะครับ จุดลงทะเบียน ก่อนขึ้นภูสิงห์
พาณิชย์จังหวัดนะครับ
พี่ถามเลยดิ อุทยานไม่มีกฎหรืออะไรเลยอ่ะ
อันไหนครับ
มีครับกฎครับ
ไอ้ที่มันแหกปากกันตั้งตี 3ตี 4มันคืออะไร
หมายถึงที่กางเต็นท์เหรอฮะ
อืม
อยู่กลางเต็นท์แล้วบอก
พวกนั้นมันควบคุมยากครับเด็กเด็กเด็ก
ฟัง
โอ้โห
เด็กวัยรุ่นเนี่ย
เปิดเพลงแล้วแบบร้องตามเพลงอ่ะพี่แบบแหกปากสุดเสียงเลยนะ
เออ
คาราบาวทุกๆอ่ะ
กลางคืนเลยเหรอ
ใช่ครับตั้งแต่หัวค่ำเลยครับ
ดึกๆแล้วนะ
หนูไม่ได้นอนยันตี 3อ่ะ
โอ้โห
ตี 3:30ไม่มีใครมาบอกไม่มี
สองคนนะครับพี่
แหกปาก
สองคนที่เมาเลยเนาะ
ครับผม
โอ้โหเสียงดังมาก
ซ้ายครับ ซ้ายอยู่ตรงไหนครับผมรถลงมาครับผม
น่าจะมีมอไซค์มาบอกให้เงียบเลยยิ่งขี่รถมาบอก
สองหรือสามครับ
กำลังไปครับกำลังไป
ยิ่งโอ้โหเหมือน ยิ่งแหกปากร้อง
กี่คนครับสอง
สองคนครับผม
สุดฤทธิ์เลยอ่ะ
ไปเลยเนาะ
อื
ครับผม
ม
ตี 3กว่าแล้วมั้งเนี่ยกว่าจะได้หยุดอ่ะเกือบตี 3:30อ่ะ
จริงๆเราจะไม่ส่งเสียงดังถึงใช่ 4ทุ่มมันต้องหยุด
ความจริงอ่ะ 4 ทุ่มอ่ะมันต้อง
ครับ
แล้ว
หยุด
ครับ
บอกตั้งแต่ตอนหัวค่ำมาแรกแต่เขาเวลากินเหล้าแล้วเขาไม่ฟังเราเขามาคณะใหญ่มาก
แล้วนี่ยิ่งดัง
อืม
มันไม่ใช่หรอกเขาต้องน่าจะรู้คือตาม
กลุ่มนี้
อืมใช
เพจตามอะไรอย่างเงี้ย
่ครับ
มันต้องมีมารยาทละนั่นคือเวลานอน
มันต้อง มีมารยาทต่อส่วนรวมหน่อยเนาะ
และอันเนี้ยคืออุทยาน
ครับ
ไม่ใช่ลานกลางเต็นท์ถ้าลานอย่างนั้นนะโอเคเป็นสาธารณะเป็นไอ้นี่ไปก็ว่าไป
ถึงสาธารณะเขาก็ต้องมีกฎของเขา
ใช่
อันเนี้
ด้วย
ใช่
ยโอ้โหตี 3:30อ่ะหนูต้องแบบโห
แจ้งไปทาง
พอ ยิ่งแหกปากหมาก็ยิ่งหอนเข้าไปอีก
เรื่องนี้ปัญหานี้มันเกิดมานานแล้วนะแต่แจ้งไปทางหัวหน้าหัวหน้าก็ยังเฉยๆไม่ทำอะไรเลย
อืม
อันเนี้ยมันไม่ได้หรอก
ไม่มาดูก็ไม่รอบๆหน้าไกล
นี่สองท่าน สองท่านเลย
ขอบคุณนะคะ
สองท่านท่านไหนครับพี่
ของหนู
เดี๋ยวครับตั๋วได้ยัง
ได้อ๋อพี่เขาให้มาแล้วครับผม
ๆได้ไปแล้ว ให้ไปแล้วครับ
เหมาเลยใช่ไหม
สองท่านเหมาเลย
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวนะ
จ่ายมาตังค์เรียบร้อย
พี่
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ท่านจ่ายตังค์แล้วเนาะเมื่อกี้นี้เนาะ
ครับจ่ายแล้วครับผม
เดี๋ยวรอรถแป๊บนึง
เดี๋ยวก็รอรถคณะ
เดี๋ยวให้เขา ให้เรานั่งตรงไหน ตอนนี้รถมาแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยว ให้เราขึ้น นั่งด้านหลังหรือว่านั่งด้านในถ้านั่งในก็ดีหน่อยมันไม่หนาวไง
จะนั่งได้แค่ข้างหลังนะครับ
อ๋อโอเคครับ
ครับผมสองท่าน
อาสาป่าไม้ภูสิงห์
อืม
อาสาป่าไม้ภูสิงห์
อืม
ก็ที่ขับรถนี่แหละ
เอารถมาวิ่งดู
เนี่ยเจ๊ออกรถสักคัน
เมื่อไม่
<laughs> ครับผมเจ๊ไปขึ้นเลย
ตอน service ดูสองคนก็ดีนะ เนี่ยแหละก็กลุ่มสายบันเทิง
อืม <laughs> สายบันเทิง
ดูไว้ เออบันเทิง
ลงทะเบียนขึ้นภูสิงห์เป็นที่เรียบร้อยนะก็ได้รถเป็นที่เรียบร้อยก็ขึ้น เดินทางไปยัง หินสามวาฬนะฮะ ระยะทางตรงนี้ประมาณ5 กิโลเมตรนะครับ ตอนเช้าๆมันกำลังมืดก็น่าจะไม่เห็นวิวอะไรนะฮะเดี๋ยวเราไปดูตรงจุดชมวิวเลยดีกว่า เริ่มต้นก็เป็น เส้นทาง ที่เป็นคอนกรีตนะ แต่ว่าช่วงต่อไปอันนี้ก็ไม่ทราบว่าจะเป็นคอนกรีตหรือไม่ ทางฝุ่น เริ่มที่ระยะทาง2 กิโลเมตรนะ น่าจะประมาณนั้น ตอนนี้ก็มาถึงบริเวณลานจอดรถ ของหินสามวาฬแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะพาเราไปยัง จุดชมวิว หินสามวาฬนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเห็นน่าจะมีห้องน้ำอยู่ตรงนั้นด้วยนะ ต้องรอพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยต้องรอให้สว่าง อ่ะล่ม
ไม่แล้วล่ะ นี้เราต้องเดินยังไงหรือว่าต้องรอให้
รอดนี่แหละครับ
คือรอบนี้ก็ถึงแล้ว
พระอาทิตย์ขึ้นประมาณกี่โมงครับลูก6 โมงกว่าๆเนาะ นี่ก็ใกล้ๆแล้ว มันขึ้นฝั่งไหนขึ้นตรงหน้าเลยเหรอลุง โอ้โห
หน้า
เดี๋ยวก็ยังมีขึ้นมาเนาะ
เดี๋ยวจะตามมันกัน ทั้งวันเลยเหรอ
หลายคันเลยนะ
<laughs> บูมมากตรงนี้ <laughs> ไป เดินไปยัง ภูสามวานกันบง 5651ครับผม 51 56 56 หินสามวานซุ้ม สิรินอะไรวะเนี่ย สิรินทระ วัลลี มองไม่เห็น ตอนนี้มาถึง วานตัวแม่แล้วนะฮะ
ดูไม่เห็น
นั่นวานตัวลูก
ตัวพ่อ
อ้าว
นั่นตัวพ่อ
นี่ตัวพ่อเอาแล้วทำไมเวลาเราดูแล้วมันสลับกันวะ
มันยกสูงอ่ะ
เออเว้ย ความจริงลูกมันอยู่ฝั่งซ้ายไม่ใช่เหรอ เออลูกอยู่ฝั่งขวา
ไม่เขาถ่ายตอน
เฮ้ยงง <laughs> ดูในรูป จบ <laughs> อย่าหวังเลย <laughs> ต้องมาหน้าไหนถึงจะไม่มีลม ตอนนี้ก็มาถึงบริเวณ ยอด นะ เป็นอะไรที่ Amazing มากเลย โอ้ยข้างล่างเป็นทางเดี๋ยวมาดูตอนสว่างกัน ออกไหมนะเจ๊ ตอนนี้ก็6 โมงแล้ว พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลย ขึ้นตรงหน้าเลยโอ้โห เริ่มจะมองเห็นอะไรชัดเจนขึ้น ตอนนี้6:30แล้วนะ ก็เห็นอะไรชัดเจนขึ้นนะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นวาฬตัวพ่อ ตัวแม่แล้วก็ ตัวลูกจะอยู่ฝั่งตรงโน้นนะครับ เราไม่สามารถมองเห็นได้ นี่คือสามวาฬนะฮะ แห่งวงการนะครับ นี่เอาไหมล่ะ ทิ้งกล้องไว้เดี๋ยวถ่ายให้ อันนี้คือวาฬตัวแม่นะฮะแล้วก็ข้างๆนี่คือวาฬตัวลูกนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็คือเป็นวาฬตัวพ่อนะเดี๋ยวเราเดินไปยังจุดของ วาฬตัวพ่อนะฮะ เป็นวาฬตัวพ่อนะฮะ ก็จำกัดคนแค่50คนนะฮะแต่ความจริงแล้วเวลาขึ้นมาเนี่ย น่าจะเกินนะครับอาจจะขัดกันเกินนะก็เป็นช่วงเวลา ตรงนี้เป็นบริเวณ ด้านหลัง นะ มันจะดูเสียวๆนิดนึงสูงมากแล้วเนี่ย โห
อันนี้สูงกว่านู้นอ่ะ
ใช่ โอ้
จ้างจ้างจ้าง
ใช่ ในที่สุดก็ ชมหินสามวาฬเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปดูจุดอื่นกันต่อ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวถ้ำฤาษีนะฮะ ก็ตรงนี้ก็จะมองเห็นแม่น้ำโขง นะแต่จุด ตรงภูสามวานก็เห็นอยู่นะครับ แต่ตรงนี้ก็จะเห็นเป็นวิวไปอีกแบบหนึ่ง เนี่ย ก็ลักษณะเป็นภูเหมือนกับภูสามวานนะฮะแต่ว่ามันไม่เรียงกัน3ตัว
น้อย
ใช่ <laughs> อันนี้จะเป็นปลาวาฬตัวโดดเดี่ยวนะครับ
แม่งเล่นหักไม่มองไม่เห็นวางฝั่งนู้น เรียงสามเลย
เออ ฝั่งนี้ก็จะเป็น อีกมุมหนึ่งนะลักษณะเหมือน ปลาวาฬไม่ได้ว่ายแบบลักษณะปกตินะอาจจะ ตะแคงอยู่นะครับ
วานเจอตื้น
<laughs> ปลาวาฬเกยตื้น โอ้เป็นโบกเลยเนี่ยเป็นบ่อเลย คล้ายๆกัน แต่ว่าจะเป็นตัวเล็ก นะ
คนจริงตัวนี้ได้ น่าจะให้เดินแหละ มันไม่เชื่อตรงนี้ได้
ก่อนที่จะลงนะต้องมาลงชื่อตรงนี้ก่อนนะครับ แจ้งเจ้าหน้าที่นะฮะแจ้งเจ้าหน้าที่ก็จะได้จัดคิวให้
คันเหลืองด้วย
คันนี้ใช่ปะ
อยู่คนนะ
สองคนครับผม
อ๋อ
จุดต่อไปไปไหนครับลุง
ไปประตูเขาสิงกับหินช้างกันร้อยบ่อ
โอเคครับ
เธอลุงเอาลังเบียร์ลาวมานี่เลยอ่ะ
นี่ลังเบียร์ลาวเหรอ
นี่อ่ะ ที่บ้านสามลัง ไอ้กีบอกไปเที่ยวคนเดียวถ่ายรูปได้ไง ไปเที่ยวคนเดียวได้ไงอ่ะ
ช้าง อันนี้เป็นจุดชมทิวทัศน์ หินช้างนะฮะ จุดที่3ตะกี้มัน วิวจุดชมวิวฤาษี อ๋อนี่ไง ลักษณะเป็น หัวช้างเนาะหัวช้างงวงช้างเนาะ
ช้าง
เนี่ยฮะ ก็เป็น Amazing อีกแบบหนึ่งธรรมชาติสร้างสรรค์
สบาย เริ่มแก่มันหนูละ ต้องกินคอลลาเจน
จุดชมวิวที่4นะฮะตรงนี้ก็เป็นประตูสวรรค์นะครับ
ไม่เรื่องจริงค่ะ หนูซื้อมาหนูสั่งมา3กระปุกอ่ะเพิ่งกระปุกเดียวโอเคเลยจบ
เป็นยี่ห้อไหน
จุดชมวิว
มันจะเป็น
ประตูสวรรค์ ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวสร้างร้อยบ่อนะฮะ เป็นภาษาอีสานนะครับ สร้างแปลว่าอะไรไม่รู้ ประมาณนั้นอะหรือเปล่า สร้างร้อยบ่อ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าหน้าตาของสร้างร้อยบ่อมันเป็นยังไง เดินเข้ามาประมาณ50 เมตรมั้ง ถึงหรือยังไม่รู้ <laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้ว จุดชมวิวสร้างร้อยบ่อ นี่แหละครับมาแล้วสร้างร้อยบ่อนะฮะถึงป้ายด้านในแล้วนะครับ ดูซิมันเป็นยังไง
อ๋อเธอน้ำมันอยู่ตรงนี้ว่ะ
เหรอ
นี่
อ๋อ
ที่บอกว่าลืมถ่ายตรงนู้นอ่ะแล้วมาถึงโขดหินตรงนี้
อือ
ที่พายหา
มีนิดเดียวเอง คือลักษณะเหมือน หินที่มัน อะไรอ่ะมันปะทุขึ้นมา สังเกตเวลาน้ำร้อนเดือดอ่ะใช่ไหมมันจะเป็นฟองขึ้นมาปุ๊บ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  แล้วมันก็แตก นี่ สร้างร้อยบ่อ นับแล้วเหรือว่าร้อยบ่อ
ร้อยหลุมอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่ละมั้งน่าจะมากกว่า
ใช่
ผมรับได้100พอดี
ได้ร้อยใช่ไหมครับพี่นับแล้วใช่ไหมโอ้โหพี่สุดยอดมากเลย <laughs> นี่นะฮะ
มันมีอีกที่นึงไม่ใช่เหรอคะที่มันเป็นรูปช้างแล้วรูปเนี้ยมันเห็นไหมคะมันย้อนแสงไหม
เลยมาแล้วครับ
ตรงนี้จะเป็นกุฏิพระเก่านะฮะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยพระจะจำวัดอยู่ตรงนี้นะฮะคือเป็นจุดๆไปนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกุฏินะฮะ แต่ตอนนี้คือพระก็ลงไปอยู่ ประจำวัดอยู่ข้างล่างแล้วนะฮะ นี่ฮะ เมื่อก่อนอาจจะเป็นพุทธสถานนะฮะแต่ตอนนี้คือ ก็บูรณะ เปลี่ยนแปลงมาเป็น สถานที่ท่องเที่ยวนะฮะ
ไงวิวได้ไม่ได้
เออเว้ยเฮ้ย เจ๊ทำท่าโยกน้ำเลย
ฉันบอกแล้ววิวไม่ได้
<laughs>
ต้นไม้เลย เธอ ดูดิไม่น่ามีต้นไม้
ตรงนี้เป็นบ่อบาดาลเก่านะครับที่พระสงฆ์หรือว่าชาวบ้านใช้สอยกันเมื่อก่อนนะฮะ สมัยเมื่อนานมาแล้วตอนนี้คือใช้การไม่ได้แล้วเพราะว่าน้ำน่าจะแห้งแล้วฮะ เนี่ยไม่มีแล้วครับ อุ้ยข้างในมีน้ำนะ แล้วทำยังไงถึงจะสูบขึ้นมาได้ครับก็ ชมจุดต่างๆของบริเวณหินสามวาฬเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ได้เวลาที่จะเดินทาง ไปยังจุดหมายปลายทางต่อไปนะครับ ลุงขับซิ่งมาก <laughs> โอ้ผ่านช่องแคบสวยนะเนี่ย มาถึงแล้วนะฮะ โอเค ออกเดินทางต่อไปยังสถานที่ต่อไปนะครับ เดี๋ยวนำไป โอ้ <laughs> ที่นี่คือหาดบึงโขงหลงนะฮะ ฮะ <laughs> เหรอ จอดเดิน ตรงนู้นไหมเดี๋ยวเราจอดก่อนแล้วก็เราค่อยเดิน
ที่เราไปกินเป็นที่อาหารแล้วที่มันเป็นแพเป็นอะไร เยอะแยะ
ตรงนี้คือ บึงโขงหลงนะฮะตรงหาดคำสมบูรณ์นะครับบริเวณ จังหวัดบึงกาฬนะฮะ คือเป็นลักษณะที่ น้ำโขงมันหลงเข้ามานะฮะก็เป็นอ่าวใหญ่เลยนะฮะ ตรงฝั่งตรงข้ามนู้นไม่ใช่ประเทศลาวนะเป็นประเทศไทยนะครับ แต่ไกลนู่นฮะเห็นยอดเขาสูงๆนั่นแหละครับคือนั่นจะฝั่งประเทศลาวนะฮะถ้าเลยไปอีกหน่อยก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะครับ ดูฮะกว้างขวางมากยิ่งกว่าทะเล นะแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนลักษณะชายหาดต้องรอให้น้ำลงครับ ก็จะเป็นชายหาดเลยตรงนี้เป็นน้ำจืดนะครับ น้ำโขงที่ ไหล ลงเข้ามานะครับ ครับเดี๋ยวเราหาร้านอาหารบรรยากาศดีๆ นะฮะ มา กินข้าวกันก่อนนะฮะ อือฮึ
เทมันกินเราต้องนั่งพื้น
เหรอ แบบนี้ดีแล้วนั่งแบบคนแก่ ที่นี่บึงโขงหลงนะเดี๋ยว ไปกินข้าวกินปลาก่อนครับเดี๋ยวเดินทางต่อ นี่ แคมป์สามารถแคมป์ เออ โอ้สวยสวยสวย ไปลงไปติดต่อ เดี๋ยวลงมาดูลานกางเต็นท์ก่อนนะฮะมี2ที่คืออาจสามารถวิวกับอาจสามารถแคมป์ นะฮะ นี่คือลานกางเต็นท์ ไปดูอาจสามารถแคมป์นะ เหรอ มันเป็นที่เดียวกันไหมอะ
คนละที่อันนั้นมันแคมป์อันนั้นมันวิวไงก็เลยงงไง
ตรงนู้นกับตรงนี้ เหรอ ไปตรงนู้นดีกว่าไหม
น่าจะชื่อเหมือนกัน
นั่นน่ะ
ร้านโล่งๆเลยไหม
โอเคป่ะเออเราเหมาลานเลยไป
แล้วเดี๋ยวเราค่อยเดินกินเอาเหรอ
เออ
ไปตรงนั้นเหรอ
นี่มันลักษณะมันเป็นร้านอาหารถ้าเกิดเรากางเต็นท์เราจะกางยังไงอะ
ก็เขาเข้ากลางแค่ไงแต่อันนี้เราไม่รู้ว่าอันนี้น่าจะเป็นเต็นท์ของเขาอ่ะ
เดี๋ยวไปถามตรงนู้นดีกว่า ตรงนั้นเลยดีกว่านะ
ไปเปิดให้เขาอีกแล้วเหรอ
เออไปเหมาลานเขา
จะมา เขาบอกว่า
อ่า กางเต็นท์ได้ไหมครับพี่
อันนี้หน่อย แขกเข้า
พอรับกางเต็นท์หรือเปล่าตรงนี้เฉพาะโดยเฉพาะหรือว่าไงพี่เห็นเหมือนเป็นมีร้านเป็นร้านอาหารด้วย
นะอ่านด้วย
อืม
อ่านเข้าได้ด้วย เห็นก็ฟัง
พี่กางเต็นท์ได้ไหมหรือว่ายังไงกางได้คิดยังไงครับพี่
ค่าบริการทางละ150
ถ้าละ150อืม
เอาเต็นท์มาเองนะครับ
เอาเต็นท์มาเองครับผม
ครับ
แถวข้างล่างกับข้างบน
ครับ ก็นั่นเลยครับพี่ผมจะเอาข้างล่างเลยครับพี่อันนั้นสามารถมูฟเต็นท์พวกนั้นออกได้ไหมครับโอเคได้
ของทางร้านเอาออกให้ได้
อ๋อโอเคได้ครับพี่ ผมงั้นผมเอาฝั่งขวานะครับพี่ ก็เอาฝั่งเต็นท์สองฝั่งขวานี่ออก เดี๋ยวเรากางใกล้ๆกัน ไป
การไปดู
อ่า
ฟังน้อง
โต๊ะนั้นที่จะเอาไว้นั่งเลยนะครับ
เอาตรงนั้นก็ได้พี่เอาแค่นั้นพอครับพี่
เอาแค่เต็นท์สองเต็นท์นี้พอ
อ่าใช่ครับใช่ครับ แล้วห้องน้ำตรงเข้าตรงไหนได้ครับพี่
ข้างหลัง
อ๋อเดินเข้ามาข้างหลังได้เลย อ๋อ
หรือเราก็ลงตรงนี้ก็ได้
อืม ครับครับ อ๋อโอเค ห้องน้ำ ห้องน้ำห้องท่า ห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำ ยังไม่มีน้ำไม่ใช่ห้องอาบน้ำในห้องส้วม นี่ห้องอาบน้ำว้าย ไม่มีน้ำอุ่น ก็โอเค